สวัสดีครับพบกับช่อง Petch Napat นะครับวันนี้เราก็จะมา พูดถึงเจาะลึก 2ท่าฮิตตลอดกาลครับ นี่ไม่ต้องอ้อมค้อมเข้าระบบไปเลย2ท่าฮิตตลอดกาลนั่นก็คือ kickflip กับ three sixty ครับ วันนี้จะมาเจาะลึกกันว่า
Okay.
ทำยังไงแบบไหน วางตัวยังไงน้ำหนักแบบไหน แกะทำไม นั่นน่ะสิ แล้วตอนนี้ก็อยู่กันที่สนามครับน้ำก็ขึ้นช่วงนี้น้ำขึ้น หลายจังหวัดก็น้ำท่วมครับ สนามเราก็ไม่รู้จะ ท่วมหรือเปล่าเพราะว่าดูครับ มาแล้ว ถึงบนนี้แล้วครับ สนามเราก็อยู่อีกไม่ไกล ไกลแหละมันไม่ขึ้นมาแล้วแหละ ถ้าขึ้นมาก็คงถอด truck เล่น surf อะ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสองท่าฮิตตลอดกาลนั้น ทำยังไงเราไปเจาะลึกกันไปสำหรับ three sixty กับ kickflip นะไป นี่คือเป็นวัยรุ่นแต่งตัวด้วยไง ไปครับ เดี๋ยวเรายืดเส้นยืดสายกันไปแล้วเราก็เตรียมตัวครับ กับการ เล่นสองท่าฮิตตลอดกาล kickflip กับ three sixty นี่ ใส่รองเท้าแป๊บนั่นแหละ นี่จริงๆผมแกล้ง จริงผมแกล้งเตะไม่ลงนะเพราะที่ผมจะได้มานั่งไงจะได้มาพูดถึง วิธีต่อไปไงว่าการวางเท้าการวางตัวอะไรเป็นยังไงไงที่จริงผมเตะลงนะ
Okay.
แต่เมื่อกี้แค่แกล้งว่าเตะไม่ลงเพราะว่าจะได้หยุดแล้วก็มานั่งไงเพราะไม่งั้นจะลงปุ๊บไหลเลยไง <coughs> มาครับ วางเท้าก็คือ kickflip นี่วางอย่างเงี้ย เห็นหรือเปล่า ผมเป็นคนที่วางเท้าไม่ค่อย วางเท้าหน้าไม่ค่อยสูงมากนะครับจะเป็นคนที่วางเท้าหน้าต่ำ แต่ก็ไม่ได้ต่ำแบบเงี้ย ตรงติงหรือเปล่าใช่ครับประมาณนี้ หลังน็อตประมาณ พูดไม่ถูกทำให้ดู สไลด์กล้องมา kickflip ผมก็จะวางเท้าหน้าหลังน็อตประมาณนี้ครับนี่ประมาณนี้ บางคนก็จะวางสูงแต่ของผมวางประมาณนี้นี่
Okay.
ส่วนเท้าหลังเหมือน ollie ครับเหมือน ollie ก็คือ ไม่วางเต็มอย่างนี้ครับไม่ เราจะไม่วางเต็มอย่างนี้จะวางแบบนี้เย็นๆหน่อยจิกๆหน่อย เพื่อจะได้มีแรงแป๊กนะครับ พอเราแป๊กแล้วนี่ไงแดดมาครับหลังเริ่มละอุ พอเราแป๊กแล้วครับ งอขา งอเท้าครับแป๊กเสร็จปุ๊บงอแล้วเราลูดตามรอยนี่นะครับออกมานี่ปุ๊บแล้วสะบัดข้อไป แผ่นมันก็จะหมุนนะครับ ส่วนตัวนั้นเราก็ ยืนตรงๆเหมือน ollie ครับ ก็คือ ยืนตรงๆเลย ไม่ต้องเปิดไหล่หรือว่าปิดไหล่ ตอนก่อนเตะก็คือย่อตรงๆย่อ ก็คือย่อที่ขานะครับไม่ใช่ย่อแบบนี้ อันนี้เขาเรียกก้ม ย่อคือย่อขาครับ ช่วงบนเราจะเหมือนเดิมแต่เราย่อขา เพื่อสปริงขึ้น เตะปุ๊บ สะบัดไป สะบัดเสร็จตอนกลับก็ เอาเท้ากลับมาเหยียบแผ่นครับเหมือนเดิม สะบัดออก สะบัดออกแล้วดึงกลับ สะบัดออกแล้วชักกลับมาเหยียบที่เดิม แป๊กลงสะบัดชักกลับมายืนที่เดิมแล้วก็ลงมาครับ
Okay.
ก็จะประมาณนี้สำหรับ kickflip ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่า มันจะสักเท่าไหร่ ไป สำหรับ kickflip ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้า เขาเรียกว่าอะไรท่าฮิตตลอดกาลท่าแรก
Okay.
ต่อไปท่าฮิตตลอดกาลท่าที่สองครับนั่นคือ sixty นี่ ไป ดูกัน sixty วางเท้าเอาวางเท้าเลยไหมล่ะ เอาวางเท้าเลยหรือจะไปดู insert ก่อน เอาวางเท้าเลยหรือจะไปดู insert ก่อนแค่นั้นแหละ
ทำไมมึงเข้าใจยากจังวะ
ให้ดู insert ก่อนก็ได้ มาครับเทคนิคก็จะประมาณนี้นะครับส่วนการวางเท้าผมก็ <coughs> โอ้ร้อน แดดพอแดดมาก็คือเปรี้ยงเลยไงประเด็นนะ
เก็บให้กูเคี้ยวมั่งเถอะ
แป๊บ เดี๋ยวไม่รอ มาครับสำหรับการวางเท้าทิกตี้ ผมคิดว่า ถ้าจะให้ผม บอกคุณผู้ชมแบบเห็นชัดๆเลยนะ การวางเท้าทิกตี้ผมนะครับ เนื่องจากผมก็เป็นคนวางเท้าต่ำ มาครับ ขาผมจะวางอยู่ประมาณนี้อันนี้ส่วนตัวผมนะ
Okay.
ขาหน้าต่ำหน่อยขาหลังก็ พร้อมจิกแบบ หมายถึงให้ข้อนิ้วเท้ามันรู้สึกว่าข้อนิ้วเท้ามันได้จิกอย่างเงี้ยครับ ข้อนิ้วเท้าหลังนะ ข้อนิ้วเท้าหลังให้มันได้จิกอย่างนี้ แล้วพอได้จิกปุ๊บ พอเราได้จิกใช่ไหม พอเราได้จิกแล้ว ให้เราตอนควักคือเราควักไปข้างหน้าอย่างนี้ครับ คือสมมุติเรายืนอย่างนี้ใช่ไหมเราจะไม่ควักอย่างนี้นะครับทิกตี้ เราจะควักไป feel นี้ก็คือเฉียงไปข้างหน้าแบบไปอย่างนี้ ถ้าเราควักอย่างเงี้ยแผ่นมันจะไปนู่นครับมันจะไปไกลแล้วเราต้องกระโดดแบบฟึบไปอย่างเงี้ยเราต้องกระโดดแบบฟึบไปเอาอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราควักอย่างนี้แผ่นมันก็จะไปข้างหน้าด้วยครับแล้วเราก็มันจะเฉียงไปอย่างเงี้ยแผ่นเราก็โดดไปอย่างนี้หน่อยเดียวครับ
Okay.
เหมือนที่ผมทำนะส่วนขาหน้าผมแทบไม่ได้ใช้อะไรเลยขาหน้าเหมือนแค่ ยืดไปแล้วก็รอรับแผ่นกลับมาครับยืดไปเพราะว่าขาหลังเราควักไปข้างหน้าอยู่แล้วขาหลังเราควักไป ขาหน้าก็ ยืดไปรอรับเอาแผ่นกลับมาครับ แผ่นก็จะหมุนไปฟืบหมุนปึ๊บขาหน้ามันก็จะรอรับ ปุ๊บแล้วก็ลง ส่วนตัวก็เหมือนเดิมครับ ไหล่ไม่เปิด อาจจะเปิดนิดนึงตอนก่อนเตะนะในส่วนตัวผมคิดว่าอาจจะเปิดนิดนึงตอนก่อนเตะ แล้วก็
ทำไมมึงเข้าใจยากจังวะ
เปิดนิดนึงตอนก่อนเตะแต่ตอนลงมันจะไม่เปิดครับเพราะว่าถ้าเปิดไหล่แล้ว เราจะเหยียบไม่ได้ อย่างเช่นเหยียบไม่ได้อย่างเช่นคือเดี๋ยวผม อันนี้อาจจะต้องตั้งกล้องนิดนึงนะฮะ เห็นไหม เห็นไหม โอเค สมมุติถ้าเราลงไม้เราเปิดไหล่ใช่ไหม เราเตะอย่างนี้ ถ้าเราเปิดไหล่ปุ๊บขาหน้าจะเป็นอย่างนี้ ขาหน้ามันจะไม่สามารถเหยียบบนแผ่นได้มันจะไหล่มันจะเปิดแล้วขาหน้ามันจะไม่กล้าเหยียบ ให้เราแบบ ปิดไหล่ไว้ ไม่เชิงว่าปิด เพราะตอนที่ผมเตะผมก็เปิดนิดนึง อ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยเปิด ถ้าอย่างเงี้ยคือปิดเนี่ยพอเปิดนิดนึงแล้วตอนเตะปุ๊บเตะเสร็จ ตอนลงก็ลงมายืน ไม่ได้เปิดไหล่อย่างนี้นะครับตอนลงก็ลงมายืนแบบปกติ
Okay.
สาระเป็นไงสาระล้วนๆโชว์ ก็มีเหมือนกัน ไม่ใช่มันจะโลกโขกขำ แค่แรก
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
โอ้ย ทีนี้แดดไม่ออกอ่ะ เอากูเล่นนะเอาโหเอาดำเมี่ยมเลยอ่ะ
เก็บให้กูเคี้ยวบ้างเถอะ
ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับท่าสองท่ายอดฮิต ติดชาร์ตยอดฮิตตลอดกาลเพื่อท่าที่เท่ตลอดกาลดีกว่า ท่าที่ใครก็อยากเล่นเป็น ก็คือ kickflip กับ sixty นะครับก็ลองไปดูครับลองดู วิธีสอนของผม แล้วก็ลองไปปรับใช้ครับเพราะว่า <coughs> แต่ละคนก็จะแนะนำสองท่านี้ไม่เหมือนกันครับของคนที่เล่นเป็นนะแล้วแต่ความถนัด
Okay.
พยายามใครที่ยังเล่นไม่เป็นลองดูหลายๆช่องหลายๆช่องทางครับเพราะว่า ถ้าจะมาดูผมอย่างเดียวนี่คือ บางทีเราอาจจะถนัดไม่เหมือนกันไงบางทีมาดูช่องผมอย่างเดียวนี่คือตลกไปได้ขำไงได้มุกไงแต่ถ้าอาจจะไม่ได้ไง
ทำไมมึงเข้าใจยากจังวะ
ก็ลองดูหลายๆช่องครับเพราะคนเขามีสอนมีแนะนำกันเยอะครับสำหรับ kickflip กับ sixty แล้วก็คลิปหน้าเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวว่ากันนะครับส่วนคลิปนี้ผมต้องขออนุญาต กลับบ้านก่อนเนื่องจาก ส่งมืดอีกแล้วไปครับคลิปหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันส่วนคลิปนี้ไปนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งตุ้งติ้งตุ้งติ้งกดอะไรได้กด กดอะไรได้กด แบบซีปลาหวานเจี๊ยบ